ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็ ออกมาต่อนกเขากันครับ พอดีเมื่อวานขับรถผ่านแถวนี้เห็นนกบินอยู่หลายตัวอยู่ครับ ก็ เดี๋ยวมาลองเปิดลำโพงดูครับว่า จะพอได้ตัวได้แต้มไหมครับ ก็ เดี๋ยวดูแล้วก็ น่าจะเป็น ตรงต้นไม้ต้นนั้นครับ เห็นใบมัน ใบมันร่วงหมดนะ เวลานกเข้าน่าจะ มองเห็นง่ายครับ ก็เดี๋ยวไปดูพื้นที่ที่จะนั่งซุ่มกันก่อนครับ ครับบินบินไปทางฝั่งโน้นตัวหนึ่งครับ ก็นี่ครับ ต้นไม้ก็ต้นใหญ่อยู่ครับ ใบไม้ร่วงหมดครับ ที่นั่งก็น่าจะนั่งตรงนี้เลยครับ ระยะ ประมาณสามสิบเมตรครับ พอดียิงง่ายครับ ก็ เดี๋ยวขอทำที่นั่งซุ่มก่อนนะครับ เดี๋ยว ทำเสร็จแล้วก็เจอกันตอน เปิดลำโพงเลยครับ บังกิ่งไม้ครับ โอเคครับร่วงแล้วครับ ตัวที่สองบินมาตกฟากนี้ฮะ เจอไหมเนี่ย อ๋ออยู่นี่ครับ เข้าอกฮะ ค่อนๆมาหาท้อง ยิงอยู่ต้นนั้นครับ ข้างๆที่ผมซุ่มนะครับผมซุ่มอยู่ตรงต้นนั้นนะตรงพุ่มนะ นะครับ พอดียิงตัวแรกแล้ว ตกใจบินมาเกาะใกล้ๆเลยครับ ไปหาตัวแรกฮะ อ๋อ เข้ามาพร้อมกัน แต่ตัวที่สองนี้มันเข้ามาเกาะตรงโคนมองหาไม่เจอ นี่ครับ อ๋อนี่ครับ แรก โอเคครับ สองแต้มซ้อนเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวนั่งซุ่มต่อครับ เพื่อจะได้อีกสักแต้มครับ โอเคครับร่วงแล้วครับ นกเขาชวาครับ เก็บก่อนครับ ครับบินมาล่วงอยู่นี่ครับ เขาชวาครับ เดี๋ยวไปนั่งซุ่มต่ออีกสักพักครับ เย็นแล้วฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บของกลับแล้วครับ นะ ตะวันจะรับขอบฟ้าแล้วครับ ก็ได้ไปสามแต้มครับวันนี้ นกเข้าทั้งหมดสี่ตัวครับพลาดไปตัวหนึ่ง เสียดายครับ ครับ ต้นไม้ก็เหมาะเลยครับ ใบไม้ร่วงหมด มองเห็นง่ายเลยครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะครับ ก็เอาไว้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ